สองสาม อ๋อลืมเฮ้
สวัสดีครับวันนี้มื้อเช้านะครับ คุณพ่อสไตล์ญี่ปุ่นจะมาทำอาหารเช้าให้คุณลูกสไตล์ญี่ปุ่นกินโอ้เริ่มจากเอาถั่วเน่ามาโอ้โหดูสิครับมันยืดมากครับแกะซอสนี่ซอสทำจากอะไรครับไม่รู้นะครับคุณแม่บ้านญี่ปุ่นส่ายหัวตอนนี้เราฉีดซอสแล้วบีบลงไปครับโอ้โห ชิมซอสก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นไง
มันดูเฟกมากเลย
มันเค็มๆหวานๆนะครับแล้วก็คนครับคนคนคนยิ่งคนก็ยิ่งเหนียวยิ่งคนก็ยิ่งเหนียวคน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 พลังคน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 โอ้โหครับยืดแล้วครับตอนนี้ยืดแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับได้เวลากินแล้วครับ
เอาคำใหญ่ๆเลยพ่อ
ก็ไม่ได้แย่นะครับเหมือนไข่ดิบ แต่กลิ่นก็
แย่
ชิมจากถั่ว
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
หน้าเป็นไงบ้าง
รสชาติ
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากอะไรสุดยอดความอร่อยนะครับ ดูสิครับเขาอร่อยจนวิญญาณหลุดออกจากร่างเลยครับโอ้โห
ตาย
อีกก็ได้ที่มาพูดไงชิโนพูดดิ โอ้โห หอม ศาลเจ้าชินโตแห่งนี้ตั้งอยู่ในย่านที่มีคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่ 5-6,000 คน ก่อนที่เราจะเข้าไปในศาลเจ้าจะต้องทำความสะอาดชำระร่างกายเสมือนปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่ติดตัวเราเพื่อไม่ให้เข้าไปในศาลเจ้าและเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในศาลเจ้านี้ก็คืออามาเทรามัสึโอมิกามิซึ่งชาวญี่ปุ่นถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์และส่วนมากที่มาขอพรก็จะเป็นเรื่องการทำเกษตรหรือบางคนก็อาจจะมาขอพรเรื่องความปลอดภัยเพราะตราบใดที่อยู่ใต้แสงอาทิตย์เทพเจ้าอามาเทรามิสึก็จะคุ้มครองพวกเราครับ
สี่คนครับ
4 คน 200
วันนี้โตเลี้ยง
นี่นะครับเราอยู่เกาะที่อยู่บนน้ำ
หันมาพูดกับกล้อง
ก็อะไรนะ
เกาะลอย
เกาะลอย
แล้วอันนี้ตั๋วค่าโดยสารนะคนละ50 บาทข้ามเกาะ
เพลงจริงๆ
จากเกาะล้านเอ้ยไม่ใช่เกาะอะไรนะ
กะลอย
เกาะลอยไปเกาะสีชัง
ตอนนี้เรานั่งอยู่บนเรือแล้วนะครับ
พ่อทำไมเราไม่เห็นใต้ก้นบึ้งอ่ะ
ก้นทะเลเหรอ
แล้วทำไมเราไม่เห็นอวกาศอะทำไมเราเห็นแต่เมฆอะ
เรือจมไหม
วันนี้เหรอ ไม่จมหรอกครับ เราขอพรจากเทพเจ้าอะไรนะ คุโรมิ นั่นแหละ
ทำไมเมื่อไหร่เรือลำนี้จะไป
เป็นคำถามที่ดี เรือจากเกาะลอยไปสีชังออกทุกชั่วโมงครับ ใช้เวลาประมาณ1ตื่นก็ถึงเกาะแล้วล่ะครับ สิ่งแรกที่เราทำก็คือไปเซเว่นกันก่อน
แทนเราได้กินมาม่าแล้ว
จากนั้นเราก็แว้นด้วยความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่นานนักก็มาถึงช่องเขาขาด
ใช่จุดมุ่งหมายแล้วปะใช่ไหมพี่น้อง
กว้างสุดลูกหูลูกตา เฮ้ยตกใจหมดว่ามีคนอยู่ฮัลโหล
ถ้าเดินลงไปตายแน่เลย
สวยเหมือนภาพวาด
เพราะว่าเขาวาดมา
ที่เขาช่องขาดจุดนี้เหมาะกับการชมพระอาทิตย์ตกครับ แต่คงไม่เหมาะกับการพาเด็กซนๆมาชมวิวนะครับ เราจึงไปกันต่อที่หาดถ้ำพัง ที่นั่นมีหาดเล็กๆ ที่ลงเล่นน้ำได้ครับ จะลงไปเล่นน้ำก่อนก็ได้
เราต้องใส่รองเท้าไม่ต้องใส่
ไม่ต้องก็ได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดถ้ำพังนะครับ เราเล่นน้ำกันอยู่ที่นี่ประมาณ1ชั่วโมง ทันใดนั้นพายุก็เข้ามา น่ากลัวกันทีเดียวครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงถ้ำพังนะครับ หลังจากพายุผ่านไปนะครับ ทุกคนก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นมนุษย์สีฟ้านะครับ นักสำรวจเราลงไปแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มี
เรามาถามเด็กท้องถิ่นเราเจอเด็กท้องถิ่นที่นี่ครับ
อ๋อ มันก็แค่มีเสาแล้วก็มีที่บูชาอะไรพวกนี้
มีที่บูชาด้วยเหรอ มีเสาค้ำไม่ให้พัง อ๋อ
ยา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 
ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ
ยายา
ไปเข้าลงไปเลย
ดูสิครับ มีคนมาขอจับมือตากล้องด้วยครับ
ยายายา
ไปกันเถอะ
ขอลงไปดูหน่อย มาถึงแล้ว
เฮ้ยอย่าลงไป
ว้าว นี่ไง ที่เกาะสีชังจะมีจุดเช็คอินอีกเยอะแยะเลยครับ แต่ทริปนี้คงต้องจบกันแค่นี้ครับ เพราะว่าเหลือไม่ถึงชั่วโมง เที่ยวเรือรอบสุดท้ายก็จะออกจากเกาะแล้วล่ะครับ แต่ก่อนกลับคุณแม่และคุณลูกขอเติมพลังกันนิดนึงครับ กันหิวซะหน่อย ใครที่อยากจะตามมาเที่ยวก็ตามมานะครับ